คุณเคยไปเที่ยวที่ไหน ด้วยความบังเอิญบ้างไหม เที่ยวไหนดี ที่ตลาดร่มบวร ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก และก็ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ความเป็นไทย ที่อยู่ใกล้ๆแค่เอื้อม วัดประดู่ คือวัดอารามหลวงที่ตั้งอยู่ในอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ได้มีตลาดถนนคนเดิน ซึ่งจัดอยู่ในวัดประดู่แห่งนี้ มีสินค้าหลากหลาย ซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมือง และพื้นถิ่น ซึ่งหาได้ในสวนของอำเภออัมพวา และตลาดแห่งนี้ก็ได้มีการจัดสรรระหว่างวัดและตลาดอย่างลงตัว นี่คือตำหนักสมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งเป็นพระสังฆราช คนก่อนหน้านี้ ที่ได้มีการสวรรคตไปแล้ว ได้มีการจัดตั้งและมีการปั้นรูปปั้น ภายในนี้มีเกจิชื่อดังอย่างมากมาย ผมจึงได้กราบขอพร เพื่อขอบารมีให้คุ้มครองในการใช้ชีวิตต่อไป หลังจากที่ผมกราบขอพรเสร็จ ผมก็ลงมาเพื่อเดินที่ตลาดอีกครั้ง ตลาดนี้มีความใหญ่มาก และมีสะพาน 100 ปี ซึ่งเป็นสะพานที่มีการสร้างและการใช้สอยก่อนที่จะมีถนนในปัจจุบัน ตลาดแห่งนี้ติดกับแม่น้ำแควอ้อม ซึ่งเป็นแม่น้ำสายย่อยของแม่น้ำแม่กลอง ทำให้นักท่องเที่ยวที่นั่งริมน้ำได้รับความสดชื่นจากแม่น้ำสายนี้ในช่วงยามเย็นที่นี่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ให้มาขอพรและสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยวและรับประทานอาหาร ตลาดแห่งนี้ได้มีการจัดสรรพื้นที่ เป็นพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้รับประทานอาหาร ตลาดแห่งนี้ พ่อค้าแม่ค้ายังได้แต่งชุดไทย ซึ่งเป็นชุดไทยพื้นถิ่นมานั่งขายของเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับกับบรรยากาศความเป็นไทยในสมัยก่อนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และในช่วงยามเย็นก็จะมีการแสดงมาให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกัน หากคุณผู้ชมชอบเที่ยวไหนดี ที่ตลาดร่มบวร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับเที่ยวไหนดี วันนี้สวัสดีครับ